สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านที่เคารพรักทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหัวใจนาคากับรายการนาคาทำนายดวงนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะครับดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตามที่หลายคนหลายท่านนะครับทราบกันดีเนาะนะครับหลายคนเนี่ยติดตามคลิปของผมก็จะทราบดีว่าดาวพฤหัสเนี่ยจัดเป็นดาวใหญ่หนึ่งในดาวตรีเทพนะครับที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตามนุษย์เราเป็นอย่างมากนะครับซึ่งดาวดวงแรกนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือดาวพระเสาร์นะนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมานะครับตรงนั้นผมก็ได้ทำ อี พี พิเศษให้กับคุณผู้ฟังไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังก็ไปติดตามรับฟังย้อนหลังได้นะครับส่วนดาวตรีเทพดวงที่สองนะครับที่จะตามมากันติดๆเนี่ยนะครับในช่วงของวันที่สิบเก้าเมษายนก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งจัดเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับทำหน้าที่เรื่องการเปิดประตูบุญนะครับส่งผลเกี่ยวกับความสำเร็จโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นดาวที่ใครได้หลายคนเนี่ยนะครับรอคอยมานานเหลือเกินนะครับเพราะว่าการโคจรของเขาครั้งนี้จะย้ายมาได้ตำแหน่งมาตรฐานที่เรียกว่าราชาโชคนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจาะลึกกันใน อี พี นี้นะครับว่าดาวพฤหัสโคจรโยกย้ายครั้งนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดนะครับตามจังหวะจะโคนการโคจรของดวงดาวว่าช่วงไหนดาวพฤหัสเสิร์ชนะครับก็คือเดินเร็วบ้างนะครับเหมาะแก่การทำอะไรไม่เหมาะแก่การทำอะไรนะครับนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการมนองศาการพักองศานะครับก็จะมาพูดคุยกันใน อี พี นี้ทั้งหมดเลยนะครับส่วนดาวตรีเทพดวงที่สามนั้นก็คือดาวพระราหูนะครับเดี๋ยวจะมีการโคจรโยกย้ายในช่วงของปลายปีนะครับช่วงของเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยรอคอยติดตามกันไปแล้วกันเพราะฉะนั้นปีนี้ถือว่าเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาของชาวสิบสองราศีโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้น อี พี นี้เป็น อี พี ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากและในช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรโยกย้ายนี้นะครับคุณผู้ฟังทางบ้านควรหาเป็นหินจากแหล่งธรรมชาติที่มีรูปลักษณ์เป็นสีทองนะครับเนื่องจากเป็นสัญลักษณ์แทนดาวพฤหัสนั่นเองนะครับนั่นก็คือธาตุทองนะครับไม่ว่าจะเป็นบุษราคัมนะครับหรือว่าแก้วไหมทองก็ตามโดยเฉพาะแก้วไหมทองเนี่ยนะครับหรือว่าแก้วโป่งขามที่เป็นไหมทองเนี่ยนะครับความเชื่อตามโบราณเชื่อกันว่าหินชนิดนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยและจะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ด้านโชคลาภเงินทองโดยรูปลักษณ์ที่เป็นหินใสนะครับแล้วก็มีไหมสีทองอยู่ข้างในเนี่ยทำให้ผู้ที่พกแก้วไหมทองติดตัวจึงมักจะดูเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยนะครับและมักจะมีปรากฏการณ์พิเศษอยู่เรื่อยๆในเรื่องของด้านโชคลาภเงินทองอยู่เป็นประจำนั่นเองคนโบราณเนี่ยจึงนิยมนำแก้วไหมทองเนี่ยมาทำเป็นเครื่องประดับพกติดตัวอยู่เสมอนะครับเพื่อเป็นการเรียกโชคเรียกทรัพย์เข้าหาตนเองนะครับรวมถึงด้านการป้องกันคุ้มภัยนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งเลวร้ายเนื่องจากคนโบราณเนี่ยเชื่อกันว่านะครับแก้วไหมทองเนี่ยจะมีจิตวิญญาณแห่งเทพพรหมเทวดาท่านคอยอารักขาหรือว่าปกปักรักษาอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลนะครับและจะเด่นในด้านของโชคลาภเงินทองนะครับทั้งนี้สีทองเป็นธาตุของดาวพฤหัสโดยตรงก็เป็นการเสริมพลังดาวพฤหัสด้านความสำเร็จให้กับคุณนั่นเองก็ลองหามาบูชาดูแล้วกันนะครับสำหรับแก้วไหมทองเนาะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในช่วงของวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะจะมีการโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนภพสุภะเสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคทำมุมตีโกนถึงลัคนานะครับแถมดาวพฤหัสก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนปัตตนินะครับเป็นคู่เทคนิคคู่พลิกแพลงนะครับดาวพระราหูจะย้ายอีกทีในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนะครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะมาพูดวิเคราะห์ดาวพฤหัสเป็นหลักนะครับแล้วก็จะพูดถึงดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวใหญ่สามดวงนะครับมาวิเคราะห์ร่วมกันเพราะดาวสามดวงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นดาวตรีเทพที่มีอิทธิพลต่อชะตาชีวิตมนุษย์ของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับเริ่มต้นจากดาวพฤหัสก่อนอันดับแรกเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเขาถือว่าเป็นดาวที่ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถความเฉลียวฉลาดนะครับรวมไปถึงการศึกษาเรียนต่อนะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดาวพฤหัสโดยตรงนะครับแถมดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพปุตตะของชาวราศีสิงห์นะครับพอปุตตะมาอยู่สุภาเนี่ยสุภาคือความสำเร็จนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรบริวารนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบุตรนะครับใครที่อยากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับอยากจะมีบุตรนะครับอยากจะมีบุตรน่ารักสักคนหนึ่งไว้ในครอบครัวนะครับมีเกณฑ์ที่จากนี้ไปนะครับมีโอกาสจะตั้งท้องกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ได้ง่ายนะครับแล้วก็มีโอกาสที่บุตรที่จะเกิดเนี่ยจะสนับสนุนดวงชะตาท่านดีนะครับเนื่องจากดาวบุตรบริวารได้ราชาโชคด้วยนะครับนอกจากนี้เรื่องของบุตรแล้วเนี่ยก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องนะครับใครที่ทำงานเนี่ยต้องปกครองคนหมู่มากนะครับก็คือมีลูกน้องอยู่ภายใต้การดูแลการปกครองของเรานะครับจากนี้ไปชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีลูกน้องใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งจะเกื้อหนุนดวงชะตาของท่านมากเวลาท่านทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมักจะได้ความสำเร็จหรือว่าได้รับการสนับสนุนดีจากคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับต่อให้ท่านไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการไม่ได้เป็นหัวหน้าคนก็ถือว่าทำงานร่วมกับใครคนอื่นเนี่ยนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าท่านหรือว่าบุตรของท่านนี่แหละจะนำซึ่งความสำเร็จนะครับหรือว่าชื่อเสียงต่างๆเนี่ยมาให้ท่านในเรื่องของการงานหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับและที่สำคัญเลยดาวพฤหัสเนี่ยเขาได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะยิ้มแก้มปรินะครับบุตรหลานของท่านนะครับอาจจะนำชื่อเสียงความสำเร็จนะครับด้านดีต่างๆเนี่ยมาสู่ครอบครัวและก็ตัวท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนอกจากนี้ดาวพฤหัสนะครับนอกจากจะเป็นเจ้าเรือนปุตตะแล้วเขายังเป็นเจ้าเรือนมรณะพอมาอยู่สุภาเนี่ยนะครับชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์ดีเรื่องของการเดินทางไกลนะครับโดยเฉพาะการไปท่องเที่ยวนะครับหรือว่าการไปศึกษาเรียนต่อการไปทำงานต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับเกี่ยวกับแดนไกลนะครับมันมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางนะครับปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีเกณฑ์เรื่องของการเดินทางไกลอยู่บ่อยครั้งนะครับหลายท่านก็อาจจะไม่ได้ไปเรื่องของต่างประเทศก็อาจจะมีการเดินทางไกลเรื่องของการงานนะครับเช่นต้องมีการขับรถไปต่างจังหวัดบ้างไปที่นั่นที่นี่บ้างนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีในเรื่องของการ สร้างความสำเร็จเรื่องของการงานการทำธุรกิจต่างๆนะครับก็ก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นเป็นลัคนาราศีที่ได้รับอานิสงส์ในด้านดีของดาวพฤหัสนั้นเป็นอย่างมากนะครับซึ่งนอกจากนี้แล้วนะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยมีดาวพระราหูมาอยู่ร่วมด้วยดาวพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคนรักคู่ครองนะครับซึ่งชาวราศีสิงห์นั้นก็จะมีข่าวดีที่มาจากเพศตรงข้ามนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับดาวพระราหูได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคพอราชาโชคกับเทวีโชคเขามาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์มักได้รับการสนับสนุน support จากเพศตรงข้ามนะครับและมีโอกาสที่ชาวราศีสิงห์ในเรื่องของคนโสดเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ดีในเรื่องของความรักเข้ามาโดยเฉพาะใครที่โสดมานานแล้วนะครับก็มีโอกาสจะมีคนที่ดีเข้ามานะครับซึ่งอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรือว่าดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มีความสุขุมนะครับจากนี้ไปจนถึงเดือนตุลาคมชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีเกณฑ์ดีนะครับในเรื่องของคนรักคู่ครองโดยเฉพาะคนโสดนะครับส่วนสำหรับใครที่ทำงานแน่นอนว่าก็จะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานแบบมีหุ้นส่วนนะครับการร่วมทำงานกับคนอื่นนะครับธุรกิจการงานของท่านก็อาจจะมักมีคนมาร่วมช่วยนะครับหรือว่าการดำเนินงานของท่านนั้นมักจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาร่วมช่วยอยู่เสมอซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเพราะดาวปัตตนิได้ตำแหน่งมาตรฐานเทวีโชคและดาวพฤหัสกับดาวพระราหูเป็นคู่เทคนิคคู่พลิกแพลงกันอีกด้วยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์อยากจะต้องให้ระวังกันก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนอรินะครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะอยู่ยาวไปอีกประมาณสองปีครึ่งนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยจัดเป็นดาวตรีเทพดวงแรกที่มีการโคจรเลยก็คือตั้งแต่หนึ่งมีนานะครับสิบเก้าเมษายนจะเป็นดาวพฤหัสแล้วก็เดือนตุลาจะเป็นดาวพระราหูนะครับดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนอรินะครับพอมาอยู่เรือนปัตตานีเนี่ยทำให้เรื่องของหุ้นส่วนหรือว่าเรื่องของการทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามจากเดิมที่มันดีอยู่เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีจริงอย่างที่คุณเห็นแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของอริเข้ามาด้วยทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับเริ่มต้นอาจจะดูดีแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องระวังการมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งนะครับเรื่องของเพศตรงข้ามโดยเฉพาะการทำงานร่วมกับเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดแล้วนะครับอาจจะมีอุปสรรคปัญหามีศัตรูเป็นเพศตรงข้ามเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้ใครที่มีแฟนคนรักคู่ครองอยู่แล้วโดยเฉพาะใครที่แต่งงานแล้วต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของความรักดีๆมีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายนั่นเองนะครับซึ่งชาวราศีสิงห์อาจจะต้องระวังดวงความรักของท่านไปประมาณอีกสองปีครึ่งเลยทีเดียวเนาะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมที่อาจจะต้องระวังแต่ว่าในเรื่องมุมดีๆก็คือดาวพฤหัสนั้นจริงๆในเรื่องของนิทานโหราศาสตร์เนี่ยมันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังก็คือว่าดาวทั้งกระดานเนี่ยเสียหมดเลยนะครับดาวทั้งกระดานเนี่ยไปตกอริมรณะวินาศกันหมดทั้งกระดานเลยนะครับแต่ดาวพฤหัสดีดวงเดียวสามารถคุ้มครองดวงชะตาได้นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งการันตีและยืนยันให้ชาวราศีสิงห์นั้นสบายอกสบายใจได้ถึงแม้ว่าดาวพระเสาร์เจ้าเรือนอรินั้นจะเล็งมาที่ลัคนาของตัวท่านนะครับทำอะไรมักจะมีอุปสรรคปัญหาก็จริงแต่ดาวพฤหัสนั้นคุ้มครองดวงชะตาท่านได้เพราะว่าถ้าเกิดนับจากเรือนตนุไปเรือนภพสุภาเนี่ยเราจะนับได้ทั้งหมดห้าช่องด้วยกันนะครับหนึ่งตนุสองวินาศสามลาภะสี่กัมมะห้าสุภะนะครับ ซึ่งมุมนี้แหละนะครับเขาเรียกว่าเป็นมุมที่ดาวนั้นส่องแสงส่งพลังมาถึงตัวคุณชาวราศีสิงห์จะได้รับการคุ้มครองจากดาวพฤหัสซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเป็นดาวที่ส่งผลด้านแห่งความสำเร็จนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์จากนี้ไปมีเกณฑ์ที่ดวงวาสนาการงานการเงินของท่านนะครับจะได้รับการคุ้มครองจากดาวพฤหัสมีเกณฑ์สำเร็จดีรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของความรักดาวพฤหัสอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเจ้าเรือนความรักอยู่แล้วต่อให้มีอุปสรรคปัญหาแค่ไหนนะครับมันมักจะมีทางออกมีทางแก้ไขให้ชาวราศีสิงห์เสมอนะครับโดยเฉพาะคนโสดมีเกณฑ์จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาเมตตาอุปถัมภ์คอยสนับสนุนค้ำชูเราในเรื่องของความรักอาจจะได้แฟนเป็นคนที่มีอายุมากกว่าด้วยเช่นเดียวกันนะครับและเนื่องด้วยดาวได้ราชาโชคและเทวีโชคนะครับมีเกณฑ์ที่คนเข้ามานั้นจะมีฐานะที่ร่ำรวยกว่าคุณนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเกณฑ์ดีๆฝากชาวราศีสิงห์พิจารณาไว้ประมาณนี้ดูแล้วกันเนาะนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงจังหวะจะโคนการโคจรของดาวพฤหัสในตลอดทั้งช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันบ้างนะครับซึ่งดาวพฤหัสนั้นจะมีการโคจรวิปริตอยู่สามช่วงนะครับก็คือมีการเสิร์ชองศาเดินเร็วนะครับมีการหมุนองศาหยุดนิ่งมีการพักองศาเดินถอยหลังนะครับซึ่งดาวพฤหัสนั้นมีการเสิร์ชเดินเร็วตั้งแต่ช่วงของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับและจะเสิร์ชองศาไปจนถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีเกณฑ์เรื่องของการได้บริวารลูกน้องใหม่มาแบบรวดเร็วกระทันหันหรือว่าอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับนอกจากนี้เรื่องของการตั้งท้องบุตรต่างๆนะครับอาจจะมีบุตรนะครับหรือว่ามีการตั้งท้องเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะครับอยู่รู้ตัวอีกทีนึงนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยนะครับมีอะไรผิดปกติไปตรวจกลายเป็นว่าตั้งท้องแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะครับชาวราศีสิงห์ช่วงนี้นะครับมักจะมีข่าวดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารลูกน้องเข้ามานั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นเวลา สิบห้า วันนะครับดาวพฤหัสจะมีการมนองศาคือหยุดนิ่งนะครับช่วงนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องการตัดสินใจนิดนึงนะครับเรื่องของการคิดวิเคราะห์ต่างๆช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึก error นะครับนึกอะไรไม่ออกนะครับมันจะตื้อตันไปหมดเนื่องจากดาวมันหยุดนิ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเกี่ยวกับสติปัญญาโดยตรงนะครับทำให้ชาวราศีสิงห์ในช่วง สิบห้า วันนี้งดเรื่องของการตัดสินใจงดเรื่องของการใช้ความคิดพยายามทำให้ตัวเองผ่อนคลายจะดีที่สุดนะครับเพราะมันมักจะมีเรื่องปวดหัวนะครับมาสู่ชาวราศีสิงห์และก็ต้องระวังเรื่องของความขี้หลงขี้ลืมจะปรากฏเกิดขึ้นแก่ชาวราศีสิงห์ได้ง่ายนั่นเองนะครับและในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับไปจนถึง แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง วันดาวพฤหัสจะมีการพักองศาเดินโคจรวิปริตถอยหลังนะครับในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะครับอาจจะมีข่าวดีหรือว่านะครับมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องบริวารลูกน้องเก่าเข้ามานะครับอาจจะมีลูกน้องเก่าๆกลับมาขอความช่วยเหลือหรือว่าอาจจะมาของานมาขอความช่วยเหลือจากท่านนั่นเองนะครับนอกจากนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะได้รับประโยชน์หรือว่าข่าวดีนะครับกับบริวารเก่าลูกน้องเก่าในช่วงของตลอด หนึ่งร้อย ร้อยสามสิบสอง วันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของการตัดสินใจนั่นแหละในเมื่อดาวมันเดินถอยหลังก็มีเกณฑ์เรื่องการตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดก็ต้องตรวจสอบดูดีๆนะครับว่าเขามาเขามีความใส่ใจมีความตั้งใจในการที่จะรับโอกาสจากคุณจริงๆหรือเปล่านะครับอันนี้คุณก็ต้องตัดสินใจกันเองแล้วแหละเนาะอันนี้ก็ฝากชาวลัคนาราศีสิงห์พิจารณาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับและในช่วงที่ดาวพฤหัสมีการโคจรยกย้ายเสวยตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงหนุนดวงชะตาด้านพลังงานธรรมชาตินะครับเกี่ยวกับดาวพฤหัสชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับแนะนำให้หาเป็นหินมงคลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มีรูปลักษณะออกเป็นสีทองนะครับเนื่องจากเป็นสีของดาวพฤหัสเป็นการเสริมธาตุพลังงานดาวพฤหัสให้คุณนั้นมีความสำเร็จมีความร่ำรวยนะครับโดยเฉพาะแก้วไหมทองตามความเชื่อโบราณเชื่อกันว่านะครับแก้วไหมทองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับและยังนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ด้านโชคลาภเงินทองด้วยรูปลักษณะที่เป็นหินใสนะครับแล้วก็มีไหมสีทองที่อยู่ข้างในทำให้ผู้ที่พกแก้วไหมทองติดตัวเนี่ยมักจึงดูเป็นคนที่มีฐานะที่ร่ำรวยนะครับมักมีปรากฏการณ์พิเศษในเรื่องของด้านโชคลาภอยู่เป็นประจำนะครับมักมีโชคเข้ามาแบบฟลุกๆคนโบราณจึงมักนำแก้วไหมทองเนี่ยมาทำเป็นเครื่องประดับพกติดตัวอยู่เสมอเพื่อเสริมเกี่ยวกับความร่ำรวยนั่นเองนะครับรวมถึงในด้านของการป้องกันคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยรอดพ้นจากสิ่งอันตรายไม่ดีทั้งปวงเนี่ยนะครับคนโบราณเชื่อกันว่าแก้วไหมทองเนี่ยนะครับหรือว่าที่เรารู้จักคุ้นชื่อกันในเรื่องของแก้วโป่งขามนะครับจะมีจิตวิญญาณของเทพพรหมเทวดาท่านคอยดูแลอารักขาอยู่นั่นเองทำให้ผู้ที่ครอบครองแก้วไหมทองเนี่ยนะครับจะได้รับการคุ้มครองป้องกันภัยอยู่เสมอนะครับแต่ท่านต้องเป็นคนดีหมั่นทำบุญทำกุศลอยู่เรื่อยๆนะครับท่านจึงจะคุ้มครองเรานะครับและในด้านของการบำบัดจิตใจแก้วไหมทองนะครับยังเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของด้านจิตใจโดยเฉพาะใครที่จิตใจวิตกกังวลวิตกจริตง่ายนะครับและก็เจอพลังงานด้านลบอยู่เป็นประจำเนี่ยนะครับคนโบราณเขาเชื่อว่าจะช่วยขจัดพลังงานลบต่างๆในร่างกายของท่านนะครับให้ท่านนั้นมีชีวิตชีวานะครับมีความมั่นคงมีจิตใจที่สงบเยือกเย็นง่ายนั่นเองเนาะอันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับแก้วไหมทองเนาะนะครับเป็นการเสริมพลังงานดาวพฤหัสนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสได้ราชาโชคจะได้เฮงๆร่ำรวยปังๆกันทุกคนเลยนะครับส่วนใครสนใจบูชาเป็นแก้วไหมทองเป็นงานจิวเวลรี่สั่งทำนะครับเป็นลายชิ้นนะครับซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับเพราะว่าแก้วไหมทองเนี่ยเป็นหินที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับช่องหัวใจนาคาของเราก็มาทำเป็นเครื่องประดับเนาะเป็นจี้ห้อยคอนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินเราเข้ามาได้เลยละกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ